สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้ะมากินข้าวกินขนมเส้นจ้ะพี่น้อง เบิ่งผัก ผักบ่หลายดอกจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็มีขนมด้วยพี่น้องจ้า มาเด้อจ้ะมาเด้อ น้ำบักพร้าวจ้า มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มีงานบุญจ้ะบุญบ้าน บุญประจำปี